Beautiful tonight.
What's up now? I'm like,
โอเคเราเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะอยู่กับผม DownFall นะฮะตอนนี้อยู่ในเกม Slendytubbies นะฮะ Beta V2 ด้วยโอเค Oh my god อันนี้แล้วกัน นะฮะสำหรับเกมนี้นะฮะแบบว่าวันเพียมากสำหรับเกมนี้ครับ เป็นที่น่ากลัวสุดมากครับโอ้โห ยังกูไม่ตกใจเว้ย นะความอดทนสูงครับ เกมนี้นะฮะจุดมุ่งหมายแม่งให้หาอีถ้วย เขาเรียกว่าพัตตาดเค้กเอ้ยไม่ได้นี่แบบนี้ครับ10 อันนะฮะ นะ คลัช นะ อย่างอื่นนะต้องขอขอบคุณร้านสปอนเซอร์นะฮะ Steam Game Sale นะฮะขอบคุณครับ <laughs> แล้วมันก็จะมีอี เบะม่วงฮะ Slendy เบะม่วงมาตามตูดคุณครับเป็นที่น่ากลัวสัตว์มากครับ จะกรี๊ดอัดหน้าคุณครับ คุณจะรู้สึกหลอนทันทีนะฮะ ผมไม่กลัวครับผมไม่กลัวจริงๆ เกมนี้ไม่มีผีครับเกมนี้ไม่มีผีดูท้องฟ้าไว้ก่อนครับ เกมครับเกมนี้ไม่มีผีครับ เราควรเปิดไฟหรือปิดไฟเดี๋ยวโอ้โห อัดหน้าเดี๋ยว ตัวอะไร ตัวอะไร เมื่อกี้ตัวอะไรมันเดินตามมา แม่เอาซะกูตกใจเลยนะฮะ Slendytubbies มีความน่ากลัวเลยครับจริงๆครับ มันเป็นการ์ตูนที่ในวัยเด็กทุกคนต้องคอยดูต้องเคยดูนะฮะ การ์ตูนที่น่ารักมากนะตรงนี้มันก็คงไม่มีอะไรเลยมีแค่ Slendytubbies โผล่มาแค่นั้นเอง จริงๆ นะ เกมอาจจะบั๊กนะ หรือเปล่าวะบั๊กปะไม่น่าบั๊กครับจริงๆจะมีรูปโผล่นะ มันไม่มีวะ ที่ผมเงียบไปนี่คือผมเริ่มขนลุกครับขนลุก ไม่รู้ว่า โอ้โห ไอ้สุดเอ้ยทำไมเขานี่ก็ตกใจวะ เฮ้ย แม่ม ที่ที่ไหนกันน่ะ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะ มันรู้สึกว่ามันจะเป็นป่าโล่งๆอ่ะแบบอู้หู เริ่มฟินครับ ไอสัตว์เอ้ย โอ้ย ไม่คิดกูเล่นคนเดียวกูจะไม่กลัวเลยเหรอ แม่มแล้วทำไมผมเหมือนผมว่าผมกลับมาทางเดิมวะ อู้ ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ ต้นไม้มึงหล่นต้นที่เท่าไหร่นะครับแม่ ต้นหนึ่งไม่ตกใจเลยต้นสองนี่คือแบบตกใจนิดหน่อยแบบแต๋วแตกแล้วแบบต้นสามนี่แบบ นิดนึงนิดนึงเจออันนี้พอดีเลยไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่ เพราะตากเค้กอะ มึงกี่ต้นแล้ววะ เฮ้ย ที่หน้าพี่ เสียงอาจจะเป็นอย่างนี้เพราะผมอม ลูกอมอยู่นะฮะใจเย็นครับ โดคิงโดคิง เจออันที่สี่แล้วฮะเป็นสิ่งที่ดีนะฮะสำหรับตอนนี้ รู้สึกว่า แม่งโล่งอ้าวเจอบ้านครับเป็นสิ่งที่ดีครับจะอู้อีสัตว์ตกใจ มีรถเวน เฮ้ยโดโดโดดิเยี่ยม5แล้วครับ5แล้วครับครึ่งทางครับแม่ สิ่งที่ดีอีกแล้วนะ เดินล้อซ้ายครับ เฮ้ยเกมนี้จะทำกูแต๋วแตกวะเนี่ยโอ้ my god กูจะกรีดออกหรือเปล่า ต้องปิดไฟน่าจะต้องปิดไฟไว้น่าจะดีนะเพราะว่า Slendytubbies เอเบม่วงนะครับมันอาจจะไม่เห็นนะ เป็นแสงไฟที่แบบ จ้องกระจ่าง นะ ผมชื่อพี บอกเขาไหมวะ ช่างมัน เราไม่สนใจแรงนั้นหรอกเรา ทำไมมันโอ้โห ที่หน้า ขนลุกเลยขนลุกแล้ว พอเถิด กูมาหาแพนเค้ก เฮ้ยทำไมต้องทำตกใจอย่างนี้ แค่มาหาของกินกูหิว เข้าใจไหม สงสารกูเถิด ไม่รู้เรื่องจริงๆเหมือนกูวนมาทางเดิม หรือเปล่า นั่นไงต้นไม้ร่วง โอ้โห แล้วแม่งไปทางไหนวะเนี่ย เดินเรื่อยๆครับใจเย็นๆเดี๋ยวก็เจอ แต่คลิปแม่ง คลิปมันอาจจะยาวมันอาจจะน่าเบื่อถ้าไม่มีผีโผล่มาอะไรเงี้ยผมไม่รู้ว่าทำไมมันไม่โผล่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เราอย่าพูดมากเลยครับเพราะว่าถ้าพูดให้มันออกมานี่มันจะออกมาจริงๆแล้วผมจะกลัวนะฮะ ไม่เคยไปแล้วทางนี้ก็เคยไปแล้วงั้นไปทางนี้แหละถูกแล้ว เคยไปแล้วจะไปอีกทำไมวะ ตันอะไรนักหนาวะ แมปมีแค่นี้เหรอ แมปเยอะไปก็ไม่ดีนะ ก็จริงครับแมปเยอะไปก็ไม่ดีครับ อุ้ยโดน เดินติดต้นไม้ มึงไม่ทำกูกรี๊ดแตกแบบสะบัดมือหนีก่อนอะไรเงี้ย นี่บ้านใช่ไหมอ๋อไม่ใช่บ้าน เฮ้ยเราเดินวนหาอะไรโอ้โห โอ้โหวันเพีย เริ่มเฮอเลอร์แล้วฮะโอ้เมื่อกี้อีเบม่วงมันโผล่แบบ ไม่มีนะ เอ้ย กูปวดตับเลยครับตอนนี้ครับ นะ ต้นไม้ก็หล่นจ้างไม่กลัวแล้ว เจงไม่กลัวแล้ว น้ำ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  นี่บ้านใช่ไหม ใช่ด้วย นี่คือบ้าน เดินตรง กลับไปทางนู้นโอ้ยแสง Holy shit อะไรนักหนา ไม่โล่ง นี่คือทางแรก โอเค ระหว่างรอนะฮะเดินหาเรื่อยๆฮะเราจะมีการเล่นโดยการ เปิดปิดไฟนะฮะเป็นอะไรที่สนุกดีเหมือนกัน ว่าต้นไม้ข้างหน้าน่าจะตก โอ้ใครเข้าห้องทอล์ก หรือเปล่าวะ ผมลืมปิดกาลีนาทอล์กครับ นะจ๊ะ6 อันแล้วจ้ะ กว่าจะเจอแต่ละอันนี้มันยากลำบากเหมือนกันนะเนี่ย ไม่กรีดได้ไงวะโถไม่ทำให้กูตกใจหรอก ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เสียงโทรศัพท์ผมเองครับ ร่วงทำไม ร่วงทำไม ต้นไหนต้นไม้นี้มันแปลกๆโอ้โห ที่แน่ โอ้ my god ฟิน ฟินเลยครับ อันนี้ครับเมื่อกี้เจออะไรวะ โอ้ย ทำกูแบบ แม่ อะไรเบียม่วงไม่กลัวแล้ว โถโนบโนบ อยู่ไหนอีกวะโอ้ใครทัก Steam จะชวนเล่น Doors ใช่ไหมฮะ อย่าเลย ฉันไม่อยากเล่น Doors ตอนนี้เลยนะ ฉันกำลังอยู่กับเกม horror ที่แบบว่าน่ารักซะเหลือเกิน นะ เดินวนไปวนมากี่รอบเนี่ยได้6อัน7อัน6หรือ7ปะ ลืมเลยครับได้6หรือ7อัน เคิร์ฟถ้ำ เอาแล้ว ผมได้ถึง7อันแล้ว7หรือ8วะ มันจะมีตรง ไหนอีกวะลืม แม่ทับบี้สีม่วงไม่เคยเดินตามหลังมันเลยครับ สิ่งที่ดีครับเราต้องรีบเก็บครับรีบไปรีบมารีบไปครับ ต้องสนใจแรงนั้นนะ แม่ ว่ามันดีเหมือนกันนะที่มันไม่ไล่เนี่ย เลยว่ากูอยากพูดมากเลย เอ้ย9อันแล้วโอ้ my god โอ้สุดยอด โอ้เรากำลังจะวินครับ โอ้ ไง โปรปะล่ะ เฮ้ย โอ้ my god กูฟินเลยครับงานนี้ โอ้ หัวใจก็แทบวายตายโอ้ my god อย่า <laughs> Holy shit โอ้ ผมยอมแพ้ครับ 9 ก็ 9 วะเดี๋ยว ไม่เราไม่ยอมเว้ย โอ้หัวใจผมจะวายตายเลยครับ ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น มือเริ่มสั่นเมื่อกี้กูเจออะไรวะ โอ้ย ข้างหลังนี่มีเรื่องแน่นอนครับพี่ครับ แม่ กูไม่น่าหันไปเลย Holy shit โอ้โห กูยอมก็ได้ว่าแม่มไปแล้วบาน ไม่บายครับหยุดไม่ไหวแล้ว จะอ้วก เมื่อกี้กรีดหรือเปล่าวะเอ้ยยังก็ได้ยังอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น อยากได้อีกแค่อันเดียวเองโอ้โห เดี๋ยวก็เจอเหรอ วนมาตรงนี้กี่รอบแล้วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ฮาร์ดดิสก์เต็มป่าวะ ไม่รู้ครับ ผมว่า part หน้าครับมีคน co-op แน่นอนนะ มันจะมีอะไรที่ลุ้นระทึกกว่านี้ครับถ้ามีหลายๆโค้ดแล้วนะ เฮ้ยผมจะบ้าตายครับเจอเมื่อกี้ไปนี่จะร้องไห้เลยครับ นะ โอเคครับพอก่อนนะเดี๋ยวทุกคนจะหัวใจวายตายไปเหมือนผมนะ โอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะSlendytubbies นะฮะ ผมไม่ไหวแล้วครับบ๊ายบายครับจุ๊บๆอีอิน